คอหวยส่องเลขเด็ดทะเบียนรถ หมอตำแยจำเป็นทำคลอดน้องสะใภ้กลางสี่แยก เปิดใจสาววัย สามสิบสี่ ปี รับทำหน้าที่เป็นหมอตำแย จำเป็นทำคลอดให้น้องสะใภ้กลางสี่แยกจนปลอดภัยทั้งแม่ลูก ด้านคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด วันที่ หก มกราคม หกสาม มีการเปิดเผยจากนางสาวเบญจมาศ แก้วมะ อายุ สามสิบสี่ ปี อาศัยอยู่พื้นที่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ว่าเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาตนได้ทำคลอดให้กับน้องสะใภ้คือ จันจิลา ขันติยู อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ท้องแก่ปกติมีกำหนดคลอดในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ แต่ในวันนี้มีอาการปวดท้องจนทนไม่ไหว ตนเองซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้พาน้องสะใภ้ขึ้นรถไปโรงพยาบาล แต่เมื่อขับไปถึงสี่แยกธาตุดุม น้องสะใภ้บอกว่าลูกหัวโผล่ออกมาแล้ว ตนจึงได้จอดรถและจัดการทำคลอดให้น้องสะใภ้ เช็ดน้ำคร่ำ เช็ดเลือดทำคลอดหลานจนเสร็จ จากนั้นจึงได้ขับรถต่อไปถึงโรงพยาบาล จนปลอดภัยทั้งแม่และลูก ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องทำคลอด ในใจมีทั้งความกลัวและกังวล เพราะไม่เคยเรียนรู้การทำคลอดจากที่ไหนเลย เคยเห็นในคลิปเท่านั้น วันนี้จำเป็นอย่างมากที่ต้องทำคลอดให้กับแม่ลูกคู่นี้ รู้สึกดีใจและโล่งใจที่หลานชายปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี ซึ่งพ่อกับแม่เขาตั้งชื่อให้ว่า ชื่อน้องนะโม สาเหตุคงมาจากการท่องนะโมขณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลโดยอธิษฐานว่าขอให้ปลอดภัยทั้งแม่และลูก ซึ่งก็เป็นไปตามแรงอธิษฐาน ในส่วนของเลขทะเบียนรถที่น้องนโมคลอด คือบอใบไม้ลอลิง หนึ่งสามหกหนึ่ง สกลนคร ทำให้บรรดาเหล่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และคนสนิทที่ทราบข่าวได้ตระเวนหาซื้อลอตเตอรี่เลข หนึ่งสามหกหนึ่ง โดยเชื่อว่าเป็นเลขนำโชคกันจำนวนมาก ไม่แน่ว่าจะให้โชคลาภจากการคลอดครั้งนี้ เพราะมีหลายครั้งที่คลอดลูกบนรถ แล้วหวยออกตรงกับทะเบียนรถที่คลอด ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์